แล้วก็ยังมีอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องวัจีกรรมเป็นเคสตัวดีวัจจีกรรมเนี่ยที่ทำไ้กับมารดาเนี่ย<อ>แม้มารดาไม่ถือสาก็มีผลไม่เงินแหละ<อ>คือบุคคลพ่อแม่ของท่านนี้เนี่ยมีบุตรอยู่ท่านหนึ่งพูดไม่ได้เพราะเป็นโรคสมองอักเสบ Oh. พูดไม่ได้ก็ต้องเลี้ยงดูกันไปทุกของเจ้าตัวแล้วก็ทุกของพ่อของแม่ด้วยทางแพทย์ก็จะว่าเกิดจากเชื้อโรคอะไรก็แล้วแต่ <Okay. S 2> จะะเรื่องกฎแห่งกรรมแล้วเนี่ยผลอย่างนี้มาจากเหตุในอดีตจะคือเด็กคนนี้นะในภพบชินั่นนะเป็นเด็กที่เอาแต่ใจตัวเอง พ่อปูกขยาไปพูอ้ายท้ายเนะี่ยมักจะกับฟัดกับเฟกับมารดากับแม่ในชาตินั้นกับฟัดกัาเฟเรียกว่าถ้าแม่พูดอะไรก็เป็นไม่ถูกหูกันเหลอแต่รักพ่อเพราะว่าพ่อห้ายท้ายยิ่งปู่ย่าสนับสนุนใหญ่เลยแต่พ่อกับแม่ก็เป็นคนดีนะตอนสุดท้ายพ่อก็ให้ลูกเนี่ย มาขอขามาแม่แม่ก็ให้อภัยให้อภัยก็ส่วนให้อภัยนะแต่เศษกรรมก็ยังมีอยู่แต่ปู่ย่านั่นไอ้ท้ายตลอดเพราะฉะนั้นปู่ย่าชาตินั้นก็เลยมาเป็นพ่อแม่ชาตินี้<อ>นี่ไอ้ท้ายสนับสนุนคคอยกันเลยเพราแม่จะว่าก,กันเพราะชาตินี้เลยมาเป็นพ่อแม่ซะเองเลย<อ>จะได้รู้สึก โอ้ส่วนโลกสาวนั่นแะซึ่งเป็นหลานในชาตินั้นก็มาเกิดในชาตินี้แล้วก็มาเป็นโลกสมองกักเสกพูดจาไม่ค่อยได้แต่เนื่องจากว่าได้ขอเข้ามามาดาในชาตินั้นเพราะนั้นชาตินี้มีสิทธิ์หายแต่ต้องสั่งสมบุญให้มันเยอะๆทั้งทานทั้งศีลทั้งภาวนา ถ้พ่อแม่ปัจจุบันถ้าได้ฟังเรื่องนี้อยู่ก็สั่งสมบุญให้เยอะๆชวนลูกมาสั่งสมบุญเท่าที่เขาจะทำได้พอบุญมันมากเข้าบาปมันจางลงไปบ,บ,บุญส่งผลดีแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะแก้ไขได้แต่อีกเคสหนึงนั้นน่ยยังแก้ยากอยู่ที่สามพี่น้องเนี่ย ใบ่า็ใบใบสามพี่น้องจาได้ัหมที่อ่อออแอจำเรื่องราวได้ไหมจ๊ะว่าพบที่ผ่านมานั้นอ่ะเป็นเด็กชอบสนุกคนองล้อเลียนชอบแซวคนนู้นคนนี้ตอนแรกก็ล้อเล่นตอนหลังก็เอาจริงเนี่ยไปล้อเลียนเด็กที่เป็นใบล้อเลียนมันจนกระทั่งเด็กก็นั่งเสียใจร้องไห้ไปฟ้องแม่ แม่ก็เลยมาบอกกับแม่เด็กสามคนป้าช่วยห้ามปรามลูกทั้งสามอย่าไปล้อเลียนเลยไอ้แม่ของเด็กสามคนก็โต้แย้งบอกเธอก็ดูแลลูกของเธอให้ดีๆสิอ,อย่าให้ลูกเธอมาเล่นปนกันหรืออย่าให้เป็นใบ้ซะสิเนี<อ>่ยดูให้ดีแล้วกัน<อ>แม่ของเด็กเป็นใบ้ก็โกรธบอกเออขอให้เธอไปมี<อ>ลูก ที่เป็นใบมาแล้วเธอจะรู้สึกว่าฉันรู้สึกยังไงครับเวลาที่ลูกถูกล้อเรียนมาแล้วเนี่ยมันมีปัญหาถึงอย่างนี้ัครบนี่ก็ประจีกรรมกับตอนโตพาเข้าวัดเพราะถึงอย่างไรพ่อแม่ของเด็กสามคนนั้นก็ใจบุญพาเด็กเข้าวัดไปทำบุญฟังธรรมกับหลวงตาครับแต่หลวงตาพูดไม่ทันความคิดครับคือความคิดไปเร็วแต่คำพูดไม่ทัน ถ้าฟังดูแล้วมันก็ออแแเหมือนติดอ่างคลค่ะอย่างนั้นก็จะไปไปพูดล้อเลียนมังหลับหลังมังแต่ลงตาไนีนก็ไม่ได้ว่าเลยทั้งเๆเฉยๆสองกรรมนี่เลยมารวมกันเพราะฉะนั้นเนี่ยสามพี่น้องนั่นจึงเป็นใบ,บเนี่ยเป็นใบ พ่อแม่ชาตินั้นก็กลับมาเป็นพ่อแม่ชาตินี้ด้วย oh. ก็เลี้ยงลูกไป oh. นะจะได้รู้สึกว่ามันเป็นยังไง <Okay. S 2> แต่ก็มีทางออกก็คือให้สั่งสมบุญเอาไว้ให้เยอะๆ <Okay. S 2> อธิษฐานจิตให้ดี <Okay. S 2> แต่ว่าใบาแบบนี้นะไม่ใช่แบบใบหูหนวกนะคือ <Okay. S 2> หูได้ยินนะ oh. แต่ว่าพูดอ่ออแออะไรอย่างเงี้ยนะ <Okay. S 2> เป็นใบยอยู่ในระดับขนาดนี้ <Okay. S 2> ก็ยัง พอที่จะแก้ไขได้แต่ว่าชาตินี้คงยังต้องใช้กรรมนี้ไปจนกว่าจะหมดชาติก็ให้สั่งสมบุญแล้วก็อธิษฐานจิตกันให้ดีๆแล้วก็พบชาติต่อไปกรรมจะได้จางลงไปบางลงไปจนกว่าจะเข้าถึงธรรมกายหรือกระแสกรรมแล้วมันหมดกระแสรหรือสั่งสมบุญมากจนกระทั่งบุญส่งผลก่อนอย่างนี้ก็ ถึงจะเป็นทางออกได้นะจ๊ะแต่ที่สำคัญคือต้องเข้าถึงพระธรรมกาย